สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนี่ยเปิ้ลมารีวิวต่อจากภาคเมื่อกี้นะคะเปิ้ลรีวิวมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยนะคะที่ดินนะคะสุดพรีเมียมแปลงพรีเมียมของเรานะคะคลองสิบสี่นะคะองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะถนนในโครงการของเรานะคะกว้างประมาณ แปดถึงยี่สิบ เมตรนะคะเนี่ยค่ะเปิ้ลมารีวิวนะคะให้เห็นที่ดินนะคะที่เราจะทำการเปิดจองวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ราคา ห้าพัน บาทถึง แปดพัน บาทนะคะ เราจะเปิดจองวันเสาร์นี้นะคะโซน A นะคะเรามีทั้งหมด แปด แปลงนะคะเนื้อที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะคะส่วนโซน B นะคะเราจะมีทั้งหมดแปดแปลงนะคะเนื้อที่เริ่มต้นที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสอง และจุดสาม ตารางวานะคะเนี่ยค่ะเปิ้ลมารีวิวต่อจากช็อตเมื่อกี้นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะโปร่งโล่งสบายอากาศดีอากาศบริสุทธิ์มากๆค่ะตอนนี้เปิ้ลมาตอนยามเช้านะคะเนี่ยเปิ้ลมารีวิวต่อเนื่องจากวิดีโอเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะซื้อผ่อนผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงนะคะแล้วก็วางเงินดาวแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะคะแปลงพรีเมียมของเรานะคะออยู่ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกค่ะเพียงแค่สองกิโลค่ะอยู่ประมาณช่วงกิโลเมตรที่สามสิบห้านะคะท่านเลี้ยวพอท่านเจอร้านกาแฟทรงพีระมิดสีขาวค่ะแล้วก็เลี้ยวตรงเข้ามาแค่สองกิโลก็จะถึงที่ดินของเราแล้วนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับร้านเบเตอร์สวีทนครนายกนะคะอยู่ใกล้กับตลาดไม้ดอกดอกไม้ประดับคลองสิบห้านะคะอยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะอยู่ใกล้กับ ดูคลองคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะอยู่ใกล้กับมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มค่ะแล้วก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์นะคะอยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพอยู่ใกล้ปั๊มเชลปั๊มปตทนะคะแล้วก็ยังมีโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ค่ะเห็นไหมคะว่าที่ดินคลองสิบสี่ค่ะป่าในกรุงค่ะ ที่คนในเมืองทุกวันนี้เขานิยมป่าในกรุงนะคะตอนนี้เปิ้ลมาถ่ายบรรยากาศนี่ค่ะถนนของเราก็จะกว้างประมาณ แปดถึงยี่สิบ เมตรนะคะที่ดินของเรานะคะโซน A โซน B โซน C โซน D เรามีทั้งหมดสี่โซนนะคะจะอยู่รอบวงเวียนใหญ่นะคะถ้าท่านเหมาะที่จะทำอะไรเหรอคะก็สร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักผ่อนหย่อนใจนะคะบ้านพักตากอากาศนะคะหรือท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรนะคะเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานเป็นของขวัญให้กับคนที่ท่านรักนะคะท่านคิดดูว่าท่านให้เงินให้ทองกับคนที่ท่านรักให้แล้วก็หมดไปค่ะแต่ท่านให้ที่ดินนะคะสักหนึ่งแปลงเนี่ยค่ะมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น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 เรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะเปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะโซน A โซน B นะคะทั้งสองโซนเลยนะคะที่เราทำการรังวัดเรียบร้อยแล้วนะคะที่เราจะทำการเปิดจองในวันเสาร์ยี่สิบเก้านี้นะคะเนี่ยค่ะเปิ้ลขอบอกเลยนะคะว่าจังหวัดนครนายกนะคะมีโครงการสร้างถนนวงแหวนรอบที่สามนะคะมีทางด่วนสายฉลองราชนครนายกสระบุรีนะคะ แล้วก็การ คมนาคมสะดวกมากการเดินทางสะดวกมากค่ะท่านไม่ต้องกังวลนะคะเดินทางแค่ชั่วโมงเศษๆก็มาถึงแล้วนะคะ คิดดูว่าถ้าบั้นปลายชีวิตของท่านนะคะวัยเกษียณนะคะเราต้องหนีจากความวุ่นวายหนีจากเชื้อโรคหนีจากฝุ่นควัน พี เอ็ม นะคะหามาหาที่ดินแบบนี้นะคะเพื่อไว้ใช้ในชีวิตยามเกษียณของเรานะคะใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะคะใช้ชีวิตอยู่กับความเรียบง่ายนะคะเนี่ยตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆนะคะอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินนะคะเปิ้ลบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆโปร่งโล่งสบายป่าในกรุงค่ะป่าในกรุงที่ใกล้กรุงเทพมากๆท่านไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ landscape แบบนี้สวยงามสวยเวอร์วังอลังการนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะโอ้แล้วยังใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะคะตรงนี้นะคะนี่บรรยากาศสดๆเช้านี้นะคะทำไมต้องมาซื้อที่ดินจังหวัดนครนายกเหรอคะก็มีโครงการสร้างถนนวงแหวนรอบที่สามนะคะแล้วเขาก็เป็นเมืองมรดกธรรมชาติเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวภูเขางามน้ำตกสวยรวยธรรมชาติค่ะปราศจากมลพิษเนี่ยค่ะถ้าท่านอยากจะตื่นเช้ามาแล้วมาสูดอากาศอย่างบริสุทธิ์อย่างแท้จริงต้องที่นี่ที่เดียวค่ะคลองสิบสี่นะคะองครักษ์จังหวัดนครนายกเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะเปิ้ลขอบอกว่าสวยมากสวยจนเปิ้ลไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะแล้วที่เปิ้ลบอกเลยนะคะว่าเรามีลำรางห่างจากที่ดินของเราไปประมาณห้าร้อยเมตรนะคะซึ่งสามารถสูบน้ำจากคลองสิบสี่นะคะเข้ามาใช้ในพื้นที่ได้เลยเห็นไหมคะว่าท่านจะมีน้ำเพื่อใช้ในการทำการเกษตรทั้งปีแน่นอนนะคะเปิ้ลบอกแล้วค่ะว่าจังหวัดนครนายกนะคะเรื่องน้ำไม่ต้องกังวลเนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะของที่ดินนะคะเนี่ยไฟฟ้าน้ำประปานะคะมาถึงหน้าแปลงที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วนะคะรีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะรบกวนกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะเบอร์โทรเปิ้ลนะคะศูนย์ เก้า ห้านะคะ สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปดนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ